สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการแยกข้อความเป็นคอลัมน์ใน PowerPoint 2019 ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราไปคลิกที่กล่องข้อความค่ะที่เราจะแยกนะคะ นี่ค่ะ คลิกไปปุ๊บนะคะ เราไปที่หน้าแรกค่ะ แล้วก็มาที่คอลัมน์ตรงนี้นะคะ คลิกตรงสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ1ทีค่ะ คลิกไปปุ๊บนะคะ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ 1 คอลัมน์นะคะ ลองคลิกไป 2 คอลัมน์ ก็จะเป็น 2 คอลัมน์แบบนี้นะคะ แล้วก็ 3 นี่นะคะ <laughs> ก็จะเป็น 3 คอลัมน์นะคะ ถ้าใครอยากได้มากกว่านี้นะคะ ก็ไปที่คอลัมน์เพิ่มเติมค่ะ ตัวตรงนี้นะคะสามารถใส่เลขลงไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ 3 คอลัมน์นะคะ มันก็จะขึ้น 3 คอลัมน์นะคะ เราลองใส่ 5 คอลัมน์นะคะ นี่ มันก็จะขึ้น 5 คอลัมน์แบบนี้นะคะ ใช้ได้ทำตามความต้องการของคนเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้แค่ 2 คอลัมน์พอนะคะ นี่ แล้วก็จัดให้สวยงามนะคะ ค่ะ ให้ไปอยู่หน้าเดียวกัน นี่นะคะ ก็ทำให้มันเท่ากันนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแยกข้อความเป็นคอลัมน์นะคะ ขอบคุณค่ะ